นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดั่งใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพุธ ขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเส็งนะครับ วันนี้เป็นวันเริ่มต้น <coughs> เดือนเอ่อเดือน สิบสอง ทางจันทรคติ เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงินสีอับโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิมเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสมเภาและหมอม้าเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและบอแหวนเลขมงคลวันนี้เลขแปดเลขเจ็ดและเลขสาม Mindset วันนี้ ปราชญ์กล่าวไว้ว่า ความล้มเหลวในชีวิตของคนหลายๆคน เกิดขึ้นเพราะ ลืมตระหนักไปว่า เขาใกล้จะประสบความสำเร็จเพียงเพราะเขายอมแพ้เสียก่อน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ